สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านเลยครับผม วันนี้เป็นช่วงเย็นๆของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม วันนี้ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีจังหวัดขอนแก่นครับผมมีรถมานำเสนอครับมีอยู่สองคัน ยังโสดอยู่ครับที่ยังไม่ติดมัดจำไปนะฮะเป็นรถเข้ามาใหม่ทั้งสองคันเลยครับเป็นคูโบต้าทั้งสองคัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันแรกเลยครับผมคันนี้เป็นคูโบต้า L สามศูนย์ศูนย์แปด ครับ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสามฮะ คันนี้เป็นรถไร่ครับรถไร่แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ชั่วโมงครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูรอบคันเลยครับคันนี้ มาไล่ที่ ตัวแรกเลย ตัวนี้เป็นไฟหน้ายังสวยๆอยู่ครับผม เจ้าของเดิมรักษาดีมากครับตัวนี้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับยังไม่มีการเก็บสีมาถึงก็ทำการล้างเลยฮะแล้วก็มารีวิวให้ดูเลยครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้นครับมีใบดันแล้วก็ผ่านพวนให้ครับผ่านห้าตาช้างนะฮะ ผ่านห้าจานนะฮะ จุดที่สองมาดูที่ยางเลยครับผม ยางทั้งสองข้าง อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ดูใกล้ๆนะฮะ ดอกยางยังเหลือๆอยู่ครับผม ฮะ อันนี้ลูกหมากยังแน่นนะครับผม ลูกหมากสองข้างแน่นฮะ คันนี้จุดรั่วซึมทุกจุดตอนนี้เช็คแล้วนะฮะยังไม่พบจุดรั่วซึมเลยเจ้าของรักษาดีมาก ใครได้ไปคันนี้คุ้มมากเลยฮะ หรือแป๊บไฮดรอลิกครับน็อตไล่แท้ๆเลยฮะสวยๆเลย mark น็อตยังเหลือครับ เนี่ย mark น็อต mark เครื่องครับยังเหลือฮะ แห้งๆครับคันนี้ ดูที่ซุ้มล้อฮะ ก็มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยครับตามสภาพการใช้งานนะครับผม ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดมากก็สวยๆอยู่ ดูชุด control ฮะ ชุด control ยังสวยๆอยู่เลยครับด้านหลังก็สวย คันนี้เครื่องนิ่มมากเลยครับผม ปั๊มดีครับผม มาดูจุดที่สองนะมาดูที่กระทะล้อหน้าก่อนนะ นะ กระทะล้อหน้ายังสวยๆอยู่ครับตอนนี้สีเดิมๆยังไม่มีการเก็บสี ยางสวยๆเลย ดูที่ล้อหลังครับ ยางน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเจ้าของเดิมน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นาน กับคันนี้แถมเวทถ่วงล้อให้ด้วยฮะคู่หนึ่ง ไฟเลี้ยว ไฟท้ายยังเดิมๆอยู่ครับกล่องเครื่องมือ สติกเกอร์ warning อะไรยังเหลือๆครับ ตอนนี้ไฟท้ายฝั่งซ้ายมีแตกนิดหน่อยทางร้านเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฮะ ดูรอบๆคันสวยๆเลยครับคันนี้ หลังคาตัวนี้ยังสวยครับไม่มีแตกเลย ลืมไปนะฮะคันนี้คือกระทะล้อทั้งสี่ล้อครับ ไม่มีแตกครับไม่มีเชื่อม ไม่ร้าวนะฮะคันนี้ สีเดิมๆครับสีท้ายเดิมๆแห้งๆเลย โซ่ข้างตัวไหนที่ ปรับจุดหมุนไม่ได้ทางร้านเราเปลี่ยนให้นะ ครับ สี่ล้อหลังสองล้อก็แห้งๆครับผม สวยครับคันนี้ถือว่าสภาพอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ มาดูคันที่สองกันครับเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้า คันนี้เป็น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าห้า ตัวนี้ก็มาอุปกรณ์สองชิ้นเหมือนกันครับ อ่าเป็นใบด้านหน้าแล้วก็เป็นผ่านพวนตาช้างห้าใบเหมือนกันฮะ คันนี้เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับผม ดูรอบๆคันเลย ชุดหน้ายังสวยครับ ไฟหน้าไม่แตกนะ กระจังหน้ามีซ่อมนิดนึงฮะ ถ้ายังไงตกลงราคากันได้ไงทางร้านเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วครับผมไม่มีปัญหา ยางล้อหน้าก็พอใช้ได้ครับผม ท้าล้อเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะ ลูกหมากตัวนี้มี ขาดครับลูกยางหัวยางขาดทางร้านเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับแต่ผมเปลี่ยนลูกหมากให้คู่หนึ่งเลยครับคันนี้ สภาพก็กึ่งไร่กึ่งนาครับมีรอยนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องยังสวยสีเดิมจากโรงงานเลยฮะ ดูฝากระโปรงก็คันนี้เพิ่งล้างฮะ มี คราบน้ำคราบน้ำยานิดหน่อยสติ๊กเกอร์ warning ตัวนี้ก็ยังอยู่ครบ ไมล์ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงครับผม เดี๋ยวที่ซุ้มล้อนะ ยังสวยอยู่เลยครับผม เบาะก็สวยครับ ก็มีสนิมนิดหน่อยครับแต่ทางนี้ทางร้านเราเก็บให้ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ เก็บสวยให้ได้ครับ ชุดใต้เบาะชุด control ยังสีสวยๆเดิมๆแป๊บยังเดิมๆอยู่เลยครับ มาร์คเครื่อง ปั๊มอะไรยังมี mark อยู่เดิมๆเลยครับ ถือว่าสวยครับคันนี้ test เรียบร้อยแล้วครับคันนี้ระบบดีมาก เครื่องนิ่มเครื่องดี เกียร์ดีเฟืองท้ายไม่หอนครับผมปั๊มขึ้นเร็วลงเร็วครับผมเดี๋ยวเราไปดู หางหลัง ตอนนี้เป็น หางห้านะครับผม เป็น ผานของตาช้าง เป็นห้าจานครับใบยี่สิบสองสวยๆแล้วครับผม เป็น Heavy Part นะครับ ใบยังเหลือเต็มอยู่เลยครับ ไปขี้เมาก็เหลือเต็มๆครับผม สวยครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยมาก ดูด้านท้ายกัน อันนี้ก็สวยๆครับเดิมๆเลยครับผมยังไม่มีการเก็บสีใดๆเลยฮะ สติ๊กเกอร์ หรือว่าโซ่ข้างแขนตั้งอะไรอย่างเราไม่มีเปลี่ยนเลยตอนนี้ยังเดิมๆอยู่ ทางนี้ก็คือทางร้านครับเราเก็บสภาพให้อยู่แล้วครับผมถ้าลูกค้าเรามาจับจองไป ก็มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เช็ครั่วซึมทุกจุดเหมือนเดิมครับ ซีลล้อหน้าล้อหลังคอตั้งดุมล้อกระบอกใบมีดซีลไดหมู ซีล พี ที โอ ตัวไหนรั่วซึมเราเก็บให้หมดแล้วก็มีระบบไฟครับที่ทางร้านเราเก็บให้ ตอนนี้หลังคายังสวยๆครับไม่มีแตก สวยๆเลยครับคันนี้โอ้โทษทีครับผมลืมบอกราคาไป แอล สามศูนย์ศูนย์แปด คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ พอดีคุยเพลินไปลืมบอกราคา ส่วน แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้เปิดราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม เหลือสองคันครับท่านใดสนใจครับ สามารถโทรสอบถามได้ ที่ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด นะ สอบถามกับคุณกุ้งได้เลยครับผม คุยเรื่อง ราคาต่อรองกันหน้าร้านได้ครับ พาดูอีกคันอื่นครับที่โดนจับจองมาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะ เป็นทางพระอาจารย์ทาง จังหวัดกาญจนบุรีครับวัดใหญ่ดงรัง ครับ ท่านได้โอนมัดจำมา ไม่ได้มาดูรถครับผมคันนี้ก็คิวจัดส่งประมาณอาทิตย์หน้าครับ ส่วนอีกคันครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เหมือนกันครับ คันนี้เป็นลูกค้า จังหวัดขอนแก่นครับอยู่อำเภอดอนบงใกล้ๆครับ มามัดจำถึงหน้าร้านเลยครับรอคิวจัดส่งครับเป็นลูกค้าธกสนะฮะคันนี้ อันนี้ก็เหลือเก็บสวยให้ครับผม ทางร้านเราเก็บให้ ส่วนคันหนึ่ง เป็น ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับผม อันนี้เป็นลูกค้าจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันครับอำเภอโคกโพชัยครับผม เดินทางมาดูรถแล้วก็มัดจำถึงหน้าร้านครับตอนนี้ ก็รอคิวจัดส่งครับเหลือเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบไฟให้แล้วก็เช็คซีลทั้งหมดสี่ล้อให้เช็คจุดรั่วซึมครับ standard ของร้านครับผม อันนี้ก็สวยๆอยู่เลย มาดูที่ติดจองไปวันนี้อีกคันนึง คันหนึ่งตัวนี้เป็น ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที ครับผมเป็นลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่เองครับ อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับเมื่อเช้ามามัดจำ ถึงหน้าร้านครับตอนนี้ก็เหลือเก็บสวยให้ครับ เราเก็บสีให้ทุกจุด สวยๆเลยครับคันนี้ออกไปไม่ผิดหวัง นะ คันนี้ก็เก็บสวยเรียบร้อยครับผม ก็รอเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็ไล่ไฟให้ทั้งคันเลยครับผมคันนี้ลูกค้าให้เก็บสีให้ทั้งคันเลยฮะ ท่านใดที่ชอบความสวยงามชอบให้เก็บสีให้ทางร้านเรามีครับ สวยๆเลยครับ ก็เหลือใส่หลังคาหลังคาตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ส่วนยางตรงนี้เราก็เก็บสีเก็บสีกระทะเอาให้ สวยๆครับ แล้วอีกคันนึงครับอ่าลืมไปมีคันนึงครับเป็น เค อาร์ ที อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบครับผมคันนี้รถจดทะเบียนปีห้าหกครับผม มาพร้อมกับผานผานบุก ผานสามครับของตาช้างเหมือนกัน ตัวนี้สวยๆเดิมๆครับยางยังสวยๆเลยเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมา ตัวนี้สตาร์ทด้วยระบบกุญแจนะ ดูรอบคันครับยังสวยๆ อันนี้ก็ยังโสดอยู่ครับเปิดราคาอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็มาคุยกันหน้าร้านได้ครับทางร้านสามารถเก็บสีให้ก็เดี๋ยวคุยราคากันได้ครับไม่แพงครับเก็บสีเก็บสวยให้ ส่วน standard เราก็เก็บให้เหมือนเดิมครับไล่ไฟเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้ครับ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีจังหวัดขอนแก่นครับผม ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโลครับ แล้วก็เดินทางมาได้สะดวกมากครับ ออกจากตัวเมืองสิบกิโล ครับ หรือออกจาก ติดกับเส้นมะลิวัลย์ครับ สี่แยกบรรทุมเราเลี้ยวซ้ายมาประมาณเจ็ดกิโลเดินทางมาสะดวกครับผม ท่านใดสนใจหรือว่า สนใจหรือว่าอยากโอนจองรถคันไหนก็สามารถติดต่อคุณกุ้งได้ครับย้ำเบอร์โทรอยู่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ครับผม ทางร้านเรามีจัดส่งมาท่านใดมัดจำโดยไม่ไม่มาดูรถ เราสามารถจัดส่งให้ได้ครับ ส่วนท่านใดท่านใดสะดวกมาดูที่ร้านก็มาลองขับลองเทสได้ครับเรามีดินมี กองดินมีไร่ให้ท่านได้ลองทดสอบได้ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับร้านรถไถมือสองสภาพดีวันนี้ก็ขอจบรีวิว การขายรถแล้วก็รีวิวรถประมาณเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ